ท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้นะครับผมเจอคอกชะโดครับผมแล้วก็มี พ่อแม่ของมันด้วยนะ ผมขึ้นไปดูเรียบร้อยแล้วนะวันนี้โอ้โห ทุกครั้งนะ อยากจะมาล่านะครับผม เตรียมโอ้โหครบเซต วันนี้นะ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่างเตรียมแต่โอ้โห ชุดเดินหนอน นะเดี๋ยวเราจะลองเสี่ยงดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะกัดหรือเปล่านะครับผมถ้ากัดก็คงขาดอะนะ โอเคครับผม <laughs> ลองเล่นๆดูครับผม ดูดิ ลูกมันตามมานะ ลูกมันตามครับผม นะ แต่ผมเห็นพ่อแม่ของมันละ ใหญ่มาก นี่นะเนี่ยโอ้โห ตามมาถึงนี่เลยนะครับผม ทีนี้เราจะล่าพ่อแม่ของมัน แม่งเอ้ย มามันเอาหางผมไป ไปแดกละ สวยเลยครับผม หรือว่าเราจะ กลับไปเอาชุดเบ็ดของเรา มาล่าพ่อแม่มัน ทิ้งไว้หายครับผมนะ เดี๋ยวมีนักตกปลาท่านอื่นมาก็เรียบร้อยนะครับ กัด เมื่อกี้กัดไปสองสามที ไม่ค่อยมั่นใจครับผมก็แว้น มอเตอร์ไซค์บิด บิดมอเตอร์ไซค์นะครับไปเปลี่ยน เบ็ดมานะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมทีนี้มั่นใจแล้วครับผม นะ โอเค เอ้ยอย่าไปใกล้มันแป๊บเดี๋ยว อย่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ นะครับ นี่ครับยังยังอยู่นะ ยังอยู่ครับผมนะ ยังอยู่ครับผม คอกยังอยู่ แต่ตรงนี้มันมันเล่นเหยื่อเหยื่อดำนะครับไม่ค่อยได้นะครับ นะ เพราะว่ามันมีสาลายนะครับผม เดี๋ยวเราจะจะลอง กบใบพัดนะครับผม ลองกบใบพัดดูแล้วกัน โอ้โห มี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 ครับมีครับมีครับโอ้โห เห็นละเห็นละ ไม่ใช่ ใครโอ้ กินกินก่อนนี่ ฮะ ถึงอ่ะ เฮ้ยชะโดนี่หว่า กัดกูยังไงวะเนี่ย โชคไม่ดีครับท่านผู้ชม นะ ที่เราเอ่อ เอ่อ เอาเบ็ดคันใหญ่มานะ ไม่เจอชะโดครับผมนะที่เอาเบ็ดคันเล็กๆมานะครับผม เจอชะโดเฉยครับผมเนี่ยครับขึ้นจิบแล้วก็เมื่อกี้ก็ไล่กัดโอ้โห ตอนนี้ก็เจอลูกคอกอีกละโอ้โห วันนี้นะเทิง โอ้ป่ามมาสองวันแล้วนะครับผมวันนี้กับเมื่อวานก็ป่ามนะครับ ตอนนี้เจอลูกคอกอีกละ เนี่ย เนี่ยลูกคอกครับเนี่ยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะออกมาแล้วครับตรงนั้นนะครับผมนะ นี่ไงนี่ไง ผมเอาคันเล็กๆมาเล่นครับ ที่เอาคันใหญ่ๆมานะไม่เจอครับผมนะทริปนี้ก็ เออคงไม่ได้อัดนะครับผมปลาครับ แย่มาก ไล่กัดดีมาก วันนี้ เจอทั้งคอกทั้งชะโดจิบนะครับ ไง สวยเลย สงสัยจะปามอีกแล้ววันนี้ นี่มานี่แล้วเนี่ย เจอคอกครับ ถ้ามันกัด กัดเหยื่อของผมนะคันนี้นะครับเอาไม่อยู่แน่นะครับเมื่อกี้เห็นขึ้นมานะครับจิบแล้วก็ไล่ไล่ตามมานะ โอ้โห อย่างใหญ่ เอ๊ะเห็นไหม คอกชะโดครับผม ครับท่านผู้ชมครับผม ผลงานสอง สองวันนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับโอ้โหน้าเทิงนะครับ ปามครับผมนะ ไม่มีผลงานเลยครับผมนะ ก็ อืม มาหมายนี้ก็เอาคันเล็กนิดเดียวนะครับผมนะเจอชะโดครับผมชะโดไล่นะ แล้วก็ลูกคอกด้วยนะครับผมแม่คอกด้วยนะครับผมก็เลิกดีกว่านะเดี๋ยวมันกัดขึ้นมาโอ้โห เสียดายเสียดายเปล่าๆเนาะเดี๋ยวมันจะขาดหรือว่าคันหักหรือว่าโอ้ ไม่ไหวอะนะเดี๋ยวมันจะเสียลมนะมันจะขาดนะครับผมก็เลย เอ่อทริปนี้ก็ ปาล์มครับผมนะไม่ว่าจะเล่นคันเอ่อไปไหม ไม่ว่าจะไปไหมน้ำไหลหรือว่าหมายตีปลาช่อนนะครับหมายชะโดนะครับผมนะ ขนาดช่วงเช้านะครับเจอคอกชะโดนะครับเอ่อบิดรถนะครับผม เอ่อแว้นกลับไปเอาคันใหญ่ๆมานะ กลับมาอีกทีนะครับผมโอ้โห ตีไป แป๊บเดียวนะครับหายนะครับผมโอ้โห หยุดนี้นะครับผมเสาร์อาทิตย์นะครับเลยปาล์มครับผมมา มีใครปาล์มเหมือนน้าเทิงบ้างหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้โอเคไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกแล้วนะครับผม ก็ เลยมีคลิปแห้วนะครับคลิปปาล์มนะครับมาฝากนะครับ โอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้น้าเทิงด้วยนะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ หมายนี้ครับผมชะโดเยอะครับผมนะ ลองมาได้เลยนะครับเห็นจิบตัวบิ๊กๆเลยนะครับผมนะ ไล่กัดนะแต่ไม่โดนครับผม ไปแล้วครับ